เราได้ใบไม้สีทองมาอันหนึ่ง จะเอาลองมาประดับ ตัวนี้ดิตุ๊กตา นี่ ตุ๊กตาหัวผีนี่ จะลองประดับดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เราก็จะมาคุมเขาอย่างเงี้ย พับก่อนนะ พับเข้ามาหากันอย่างนี้แล้วก็ เราจะเย็บนะ จะเย็บติดเลย ให้มันกลายเป็นหมวกเลย แล้วก็ใส่นี่เข้าไป ใส่นี่เข้าไป แล้วก็ใช้เข็มกับด้าย เข็มกับด้ายก็เย็บเข้าไปเลย นิดนึง แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ก็ตัดออกเลย นะ อันนี้ก็จะได้หมวกกันนะ แล้วก็ดัดขึ้นหน่อย กลายเป็นผีตองเหลืองอะนะ หัวผีตองเหลืองอะ